กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะ กลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ว วันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดปีเถาะประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2563 ปีอื่นๆเนี่ยเขาก็มีหินสีประจำปีนักษัตรนะคะสำหรับปีเถาะเองก็มี ท่านที่เกิดปีเถาะนะคะ ก็จะมีหินประจำตัวของท่านนะคะ นี่เลย Tiger's Eye Tiger's Eye นะคะ เป็นหินประจำตัวของท่านที่เกิด ปีนักษัตรนะคะ ปีเถาะ อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น ยูนาไคนะคะ อันนี้เป็นเทพีแห่งโชคลาภนะคะ ส่วน Tiger Eyes เป็นทำให้ตัวท่านเนี่ยมีในเรื่องของความเป็นตัวของตัวเองสูง กล้าตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อมาเป็น Black Rutile Quartz Black Rutile Quartz เนี่ยช่วยให้ตัวท่านเองมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง แล้วที่สำคัญนะคะ เขายังมีสิ่งที่เป็นความลี้ลับลึกลับ คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านเนี่ยนะคะ ให้พ้นจาก ภูตผีปีศาจนะคะ พลังลบๆพลังร้ายๆได้ด้วยค่ะ เอาละ วันนี้ เบยิปซีคลายใจนะคะอ๋อเดี๋ยวขอเสนอเบอร์โทรศัพท์ก่อน หมายเลขโทรศัพท์ของเบยิปซีคลายใจนะคะ 095-532-5693 095-532-5693 ส่วน LINE ID นะคะ BAYTAROT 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 เอาไว้โทรศัพท์มานะคะ นัดดูดวงกับเบยิปซีคลายใจแบบ private แบบตัวต่อตัว หรือดูผ่านวิดีโอคอลไลน์ได้ด้วยค่ะ แม่นยำชัดเจนเนี่ยเหมือนกันกับมาดูด้วยตัวเองเลยทีเดียวนะคะ วันนี้เบยิปซีคลายใจก็ใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ชุดไรเดอร์เวทไพ่ทาโร่ชุดไรเดอร์เวทชุดนี้เนี่ยนะคะ ผู้วาดก็คือท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธนี่ท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธตัวท่านเนี้ยนะคะ ถ้าอยู่ปัจจุบันนี้ก็มีอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ท่านเนี่ยไปอยู่สวรรค์แล้วท่านพาเมล่าคอมเมนสมิธเนี่ยแล้วก็ได้ทิ้งผลงานชิ้นเอกของโลกเอาไว้ อันนี้ชิ้นเอกของโลกเลยนะคะ ชุด Rider Waite นะคะทำให้นักพยากรณ์อย่างเบยิปซีคลายใจเนี่ยมีงานทำ นะแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีหินสีมหัศจรรย์อีก อันนี้เป็นหินสีมหัศจรรย์นะคะ ในหีบใบนี้มีหินสีมหัศจรรย์ทั้งสิ้น 125 ก้อน มีความแม่นยำชัดเจนมากเป็นที่สุดนะหินดีเกรดพรีเมียมเหล่านี้เบยิปซีคลายใจได้มาจากร้านท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาค่ะเบต้องให้เครดิตท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเพราะว่าอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาเนี่ยเป็นอาจารย์ของเบยิปซีคลายใจค่ะแล้วร้านของอาจารย์หญิงจุฑามาศอยู่ที่ซอย นาคนิวาส 21 ลาดพร้าว 71 นะคะ ชื่อร้าน Stone Believer ค่ะ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรานะคะ มาเริ่มรับชมดูดวงของท่านที่เกิดปีเถาะกันว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่เกิดปีเถาะดวงเป็นกันอย่างไรบ้างคะ ไหนมาดูซิเดี๋ยวบีใช้ amethyst เนี่ยสวยมากนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานกันให้ดีๆนะคะ ท่านที่เกิดปีเถาะทุกคนทั่วโลก โอมอคีพหูบุพังสการะวันทนังครูบาจาริยังอาจาริยเทวา มุนีฤาษีสิทธาปิตมตาอโรคเยนะสุเขนะจะชมามีหัง สาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวเบเลือกหินออกมาเนี่ย10 ก้อนด้วยนะคะ ต้องใช้หินในการช่วยในการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับท่านที่เกิดปีเถาะนะคะ เวลาเราเลือกหินเนี่ยเราก็จะไม่มองลงไปในหีบนะคะ ได้ก้อนไหนก็คือก้อนนั้นนะคะ ตอนนี้หยิบหินมาครบแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเบยิปซีคลายใจนะคะ ขอแนะนำหินเนี่ยให้เพื่อนๆได้รู้จักกันก่อน อันเนี้ยเราเรียกว่าลาพีสลาซูรีนะคะ คุณสมบัติของเขาเนี่ยอุดรอยรั่วทางด้านการเงิน ต่อมาเป็น Smoky Quartz นะคะ Smoky Quartz เนี่ยคุณสมบัติของเขาช่วยให้ตัวผู้นั้นเนี่ยมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมีความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยสูงนะคะ Smoky Quartz อันนี้เราเรียกว่า Red Jasper นะคะ แต่ลวดลายเขาเนี่ยคล้าย Mahogany Obsidian มากๆเลย อันนี้เราเรียกว่า Red Jasper คุณสมบัติของเขาเนี่ยทำให้ตัวผู้ที่ครอบครองหรือได้สวมใส่นะคะ มีในเรื่องของพลังความเป็นตัวของตัวเองสูงค่ะ อันนี้เป็นซิทรีนนะซิทรีนเนี่ยคุณสมบัติของเขาช่วยให้ตัวผู้ที่ได้ครอบครองนะ มีในเรื่องของความเกียรติยศชื่อเสียงโด่งดังค่ะ ต่อมานะคะ Tiger Eyes คุณสมบัติของเขาทำให้ตัวของผู้นั้นเนี่ยนะคะ มีการตัดสินใจที่เฉียบขาดโฟกัสในด้านหน้าที่การงานเนี่ยได้อย่างมั่นคง อันนี้มาราไคค่ะ มาราไคเนี่ยคุณสมบัติช่วยให้ตัวที่ได้ผู้ที่ได้ครอบครองหรือได้สวมใส่ อันนี้เนี่ยมีเป็นข้อมือด้วยนะคะ นี่เลยถ้าเป็นข้อมือเนี่ยสวยงามมากนะคะ มาราไคเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะคะ ช่วยให้ตัวผู้ที่ได้ครอบครองและได้สวมใส่เนี่ยมีในเรื่องของการติดต่อเจรจาเนี่ยที่ดีเยี่ยมค่ะ อันนี้ mahogany obsidian คุณสมบัติอันนี้แหละค่ะที่เบบอกว่าเขาคล้ายกันกับ red jasper ลวดลายเขาจะคล้ายๆกันนะคะ mahogany obsidian เนี่ยนะคะก็จะช่วยให้ตัวที่ผู้ครอบครองและสวมใส่อยู่เนี่ยมีในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะ อันนี้นะคะเป็นฟลูออไรด์ฟลูออไรด์นี่แหละค่ะที่นักวิทยาศาสตร์เขาสกัดสารฟลูออไรด์ไปทำยาสีฟัน เห็นไหมคะคุณสมบัติของเขาก็คือช่วยให้เราเนี่ยฟันไม่ผุ ต่อมานะคะทรายทองทรายทองคุณสมบัติของเขาก็ช่วยทำให้ตัวเรานี่นะคะมีในเรื่องของความมีแบบความร่าเริงแจ่มใสนะคะเห็นไหมต่อมานะคะ snowflake snowflake เนี่ยหูสวยงามมากเลยนะคะ snowflake ก็ทำให้ตัวเราเองมีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีค่ะ เอาล่ะเพื่อนๆก็ได้รู้จักหินสีมงคลเนี่ยไปทุกก้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพยากรณ์กันเลยว่าท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกรกฎาคมนี้ดวงท่านจะเป็นอย่างไรนะคะ ท่านที่เกิดปีเถาะได้หินลาพีสลาซูรีเนี่ยมาก้อนแรกเลยนะลาพีสเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองนี่นะคะทำอะไรก็ตามเนี่ยมีเหตุมีผลเนี่ยตลอดเวลาแล้วท่านก็อาจจะมีในเรื่องของไหวพริบไอเดียมีความฉลาดหลักแหลมนะคะทำอะไรก็จะนิ่งมากขึ้นนะคะ เอาละ ไพ่บอกเลยในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านนี่นะคะมีการตัดสินใจที่ดีมีหลักการมีเหตุผลที่ดีนะคะท่านที่เกิดปีเถาะทำอะไรก็มีความสำเร็จได้ง่ายดายมีประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตนำสิ่งที่เป็นประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตของท่านเนี่ยนำออกมาใช้นำออกมาเป็นกิมมิคในการปฏิบัติงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะสำหรับท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะโอ้โหไพ่สวยมากต่อมานะคะ Smoky Quartz Smoky Quartz นี่บอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านเองเนี่ย ในเดือนกรกฎาคมนี้มีข่าวดีอย่างเช่นท่านใดที่มีในเรื่องของแบบเคยมี ทุนเรือนหุ้นต่างๆที่อยู่ในธนาคาร มีเงินเก็บที่อยู่ในธนาคาร มี สลากออมสินอยู่ในธนาคาร หินบอกเลยนะว่าเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเตรียมรับฟังข่าวดีและสำหรับท่านที่มีในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์ที่เป็น ที่ดินเก่าๆอะไรแบบนี้ตัวท่านนะคะ รอรับฟังข่าวดีค่ะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะนี่ไง ในไพ่บอกเลยว่าการเงินการทองของท่านที่เกิดปีเถาะอยู่ในเกณฑ์ดีปลอดภัย นะคะ จับจ่ายใช้สอยก็ราบรื่นลื่นไหลรื่นปรื้ดดีดวงการเงินของท่านสวนกระแสกับคนอื่นๆนะคะ ต่อมา ดูนี่ Red Jasper Red Jasper บอกให้ทราบเลยค่ะว่าตัวท่านเองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากญาติพี่น้องดีมากเพื่อนฝูงดีมากแถมซ้ำยังมีโอกาสได้พบกับบุคคลชั้นแนวหน้าในเดือนกรกฎาคมนี้ด้วยค่ะนะ ไหนดูซิไพ่เขาบอกว่าอะไร ไพ่บอกว่าให้ตัวท่านเนี่ยนะคะให้มีความอดทนมากๆให้มีสติรู้ตื่นให้รู้ตัวเองให้มากๆแล้วก็ไม่ให้ตัวเองเนี่ย ตกอกตกใจกับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้น นะไพ่เตือนมานะคะให้ใช้ชีวิตแบบมีความระมัดระวังให้มีความอดทนให้มีความสุขุมพิรภาพนะในเดือนกรกฎาคมนี้นะนี่คือตัวท่าน ข่าวแต่อย่างไรก็ตามหินก็ยังสนับสนุนอยู่ว่าตัวท่านไม่รู้สึกลำพังหรอกค่ะเพราะตัวท่านเองยังได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากญาติพี่น้องจากเพื่อนจากคนใหม่ๆในวงการที่ให้การต้อนรับสนับสนุนตัวท่านดีเพียงแต่ตัวท่านต้องทำไมคะอดทนในบางสิ่งในบางอย่าง นะ นี่ค่ะซิทรีนนี่บอกให้ทราบเลยนะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่แล้วรวยอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วปังส่วนองค์กรของท่านที่ท่านปฏิบัติหน้าที่การงานอยู่องค์กรแห่งนี้ก็เป็นสถานที่ OR กว้างขวางและตัวท่านเองก็สามารถที่นำความรู้นำศักยภาพนำความสามารถของตัวท่านเองเนี่ยไปพัฒนาองค์กรของท่านให้ประสบความสำเร็จได้ด้วยค่ะ ดูนะไพ่เขาบอกว่าอะไร ไพ่บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยงานของท่านอาจจะยุ่งสักหน่อย งานอาจจะเยอะสักนิดแต่ท่านเองเนี่ย ต้องมีในเรื่องของความขยันมีระเบียบมีวินัยมีความอดทนนะคะ เห็นไหม ต่อมานะนี่ Tiger's Eye Tiger's Eye บอกให้ทราบว่าตัวท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านมีโครงการดีๆมีโครงการหลากหลายมากมายเยอะแยะที่ต้องการลงมือทำ แต่ยังไม่ได้ทำ นะคะไหนดูซิ โอ้โห ดูไพ่นะ เนี่ย มีหลายท่านนะคะไปอบรมจาก โคชชิ่งดีๆนะคะจากครูดีๆจากผู้รู้เยอะแยะมากมายหลายท่านเลยไปอบรมมา ไปศึกษาเรียนรู้มาก็เยอะแยะแต่ไม่ยอมลงมือทำ เนี่ยนะคะ แต่ไพ่ก็ตอบนะไพ่เขารู้เลยไพ่เขารู้ถึงจิตใจของตัวท่านเลยว่าท่านเนี่ย ต้องการทำจริงๆนะคะ อย่างไรก็ตามเบยิปซีก็เป็นกำลังใจให้กับท่านนะคะ รีบลงมือทำนะคะ หากท่านมีไอเดียอะไรดีๆ ต้องการลงมือทำอ่ะ ลงมือทำเลย เพราะว่าปัจจุบันนี้ในโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยมันสะดวกสบายมากเลยนะคะ เพียงแค่เรามีมือถืออยู่แค่เครื่องเดียวเนี่ย เราอยากจะทำคลิปดีๆที่มีคุณภาพ หรือเราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ออกไปสู่สังคม ออกไปสู่ชาวโลก มันง่ายมากเลยนะคะ มีโซเชียลมีเดียแล้วใน YouTube ใน Facebook เนี่ย ปัจจุบันก็มี coaching ดีๆ มีอาจารย์ดีๆ ที่เข้ามาให้ความรู้แนะนำความรู้เนี่ยมากมาย นะคะ รีบลงมือทำเลยค่ะนะ ต่อมาเนี่ยมาลาไคบอกให้ทราบเลยนะคะ เป็นโชคดีของท่านที่เกิดปีเถาะเนื่องจากว่าไม่ว่าตัวท่านเองเนี่ยจะมีในเรื่องของอะไรที่แบบ รู้สึกมันมาฉุดลั้งท่านนะคะ มาทำให้ท่านรู้สึก ไปข้างหน้าได้แบบไม่ง่าย หรือจะก้าวไปข้างหน้าแล้วมันยากยากกว่าจะก้าวเท้าออกไปได้เนี่ยนะท่านอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้ แต่ในเดือนกรกฎาคมนี้หินตอบมาเลยว่าตัวท่านเนี่ยจะกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเหล่านั้นเนี่ยไปได้อย่างชิวๆไปได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวค่ะ เพียงแต่ตัวท่านเองต้องมีใจเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าท่านทำได้The show must go on I can do it ท่านต้องมั่นใจนะคะ I can do it นะคะ นะ ดูซิไพ่บอกว่าอะไร นี่ไง ให้มีในเรื่องของ ไม่วู่วามไม่ใจร้อนนะทำอะไรก็ให้มีการจัดลำดับขั้นตอนให้ดี มีการวางแผน มีการเตรียมการ มีการวางแผนล่วงหน้า มีการเตรียมการไว้ล่วงหน้า แล้วก็ทำไปตามลำดับตามขั้นตอน หากมีโครงการสัก10อย่างนะคุณเขียนโครงการของคุณลงไปในสมุดเลยนะ เขียนไปเลยมีกี่โครงการก็ตามเขียนไปเลย แล้วคุณก็เริ่มทำทีละโครงการ โฟกัสไปทีละโครงการนะคะทำให้มันสำเร็จไปทีละโครงการ รับรองประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในเดือนกรกฎาคมนี้ และที่สำคัญตัวท่านเองก็มีเพื่อนที่ดี มีญาติพี่น้องที่ดี มีทุกคนในวงการที่คอยให้การสนับสนุนเนี่ยตัวท่านอยู่นะคะ แล้วก็เนี่ย มาลาไคก็บอกอีก อะไรที่มันจะมาฉุดรั้งท่าน มาทำให้ท่านเนี่ยจะก้าวไปข้างหน้าอะไรเนี่ยนะคะ พลังของสิ่งนั้นเนี่ย เขาน้อยมากในเดือนกรกฎาคม ตัวท่านสามารถกระโดดข้าม ไปได้อย่างชิวๆและสบายใจเลย ต่อมานะ Mahogany Obsidian เนี่ย Mahogany Obsidian บอกให้ทราบว่าสำหรับท่านที่ไม่มีคู่ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะตัวท่านมีเกณฑ์ได้คู่และโดยเฉพาะมีโอกาสได้คู่ที่มาจากแดนไกลโอ้โห และสำหรับท่านที่มีคู่อยู่แล้วในหินเนี่ยบอกเลยนะท่านจะต้องเพิ่มในเรื่องของความโรแมนติกเนี่ยให้มากขึ้นเพราะว่าคู่ครองของท่านอาจจะวู่วามอาจใจร้อนขี้หงุดหงิดสักหน่อยในระยะนี้ท่านก็ต้องพยายามเพิ่มในเรื่องของความรักความโรแมนติกเข้าไปให้เยอะๆคอยเอาอกเอาใจใส่คนพิเศษของท่านเนี่ยให้มากๆนะคะ มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ให้ดี เนี่ยไพ่ออกมาดีนะตัวท่านเองเนี่ยใน เดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านจะได้รับการสนับสนุนเนี่ยจากคู่ครองบุญกุศลต่างๆของคู่ครองของคุณเนี่ยก็จะมาทำไมคะมาสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกับตัวท่านแล้วก็ตัวท่านเองก็จะได้หุ้นส่วนที่ดีด้วยและที่สำคัญหุ้นส่วนคนนี้ถ้าท่านมีหุ้นส่วนนะคะหุ้นส่วนของท่านคนนี้มีการดูแลเอาอกเอาใจใส่ในเรื่องของกิจการหน้าที่การงานที่กำลังดำเนินการอยู่ในได้อย่างดีเลยและที่สำคัญหุ้นส่วนของคุณเนี่ยเขามีเงินนะคะมีเงิน มีเงินแล้วก็มีความรู้ คือเงินเนี่ย เป็นสสารที่มีความสำคัญนะคะในการดำเนินชีวิต เงินเป็นสิ่งที่ ทำให้ตัวเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเนี่ยไปข้างหน้าได้ เพราะว่าเวลาเราจะทานข้าว นะคะเดินออกไปนอกบ้านเนี่ยจะทานข้าวเราก็ต้องใช้เงิน เราจะขึ้นรถลงเรือเราก็ต้องใช้เงิน เราจะเข้าห้องน้ำห้องท่าตามสาธารณะก็ตามนะเดี๋ยวนี้เขาก็ยังต้องเก็บเงินดังนั้นเนี่ยเงินมีความสำคัญมากค่ะเป็นสสารที่มีความสำคัญมาก ขอยืมทฤษฎีกับลังหันของ masterprint.com นะคะมาแนะนำให้เพื่อนๆให้ ขอบคุณเงิน นะคะตื่นอย่างเบเนี่ยตื่นเช้ามาเบก็จะหยิบเงินเนี่ยออกมาเลยแล้วเบก็จะขอบคุณเงินขอบคุณเงินขอบคุณพลังดีๆที่ดึงดูดเงินดึงดูดทองมาให้กับเบยิปซีคลายใจ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเงินขอบคุณมากๆต้องขอบคุณค่ะต้องรู้สึกสำนึกรู้คุณเงิน เขามีความสำคัญจริงๆนะคะเป็นสสารที่มีความสำคัญถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่ ความสุขทั้ง 100% นะคะแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีความสุข นะคะ อ่ะต่อมานะนี่เลย ฟลูออไรด์ ฟลูออไรด์เนี่ยบอกให้ทราบเลยนะว่าสุขภาพของท่านเป็นไงคะแข็งแรงท่านที่เกิดปีเถาะเนี่ยแต่ท่านจะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อเรื่องของกระดูกซะหน่อยนะคะดังนั้นสำหรับที่ทำงานนะสำหรับท่านที่ ทำงานแล้วมันต้องยืนแบบมากๆอ่ะก็พยายามเคลื่อนตัวบ่อยๆในทุกชั่วโมงและสำหรับท่านที่นั่งอยู่แต่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทุกๆชั่วโมงท่านก็จะต้องลุกขึ้นมานะคะ relax ผ่อนคลายนะแล้วมีโอกาสก็อาจจะไปวิ่งอาจจะไปสวนสาธารณะเล่นโยคะก็ได้นะคะ นี่ดูสิไพ่เขาบอกว่าอะไร ไพ่บอกเลยว่าตัวท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกรกฎาคมนี้จะต้องพยายามดูแลเอาอกเอาใจใส่ตัวเองเนี่ยให้เยอะๆรักตัวเองเนี่ยให้มากๆอยู่กับตัวเองให้เยอะๆนอกจากออกกำลังกายเล่นโยคะและตัวท่านเองก็ต้องมีในเรื่องของการนั่งสมาธิ นะคะรดน้ำต้นไม้อ่านหนังสือเปิดเพลงเบาๆฟังนะคะหรืออาจจะเปิดบทสวดมนต์ฟังในบ้านของท่านก็ได้นะ วิตายละไพ่เขาแนะนำออกมาดีดีต่อมานะคะนี่ อันนี้นะคะทรายทองทรายทองเนี่ย หินสวยงามมากเลยเขาบอกเลยนะสำหรับท่านที่ ก่อนหน้านี้อาจมีการลงทุนอะไรบางอย่างไปอยู่ไปสักอย่างหนึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ผลตอบแทนกลับมาแน่นอนค่ะ และท่านใดก็ตามที่ไปสอบ TOEIC TOEFL IELTS หรือไป มีการ สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรแบบนี้นะคะในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านมีข่าวดีและสำหรับท่านที่จะไปสอบกพ.ในเดือนกันยายนนี้ ในหินเนี่ยลาประทานโทษหินทรายทองนะกับหิน Tiger Eye เขาบอกให้ทราบเลยว่าตัวท่านทำไมคะต้องมีในเรื่องของการไปอบรมนะไปรับการติวจากโค้ชกับครูอาจารย์ที่เขามีประสบการณ์นะคะให้ต่อเนื่องนะคะท่านถึงมีโอกาสผ่านกพ.เนี่ยดูสิหินบอกมันเลยในเดือนกันยา นะคะ ต่อมาดูสิไพ่เขาบอกอะไร นี่ไงมีการต้องเหนื่อยหน่อยอะค่ะต้องมีการฝึกปรือมีการลงมือทำมีการไปนั่งอบรมศึกษาเรียนรู้นะไปเข้าคอร์สนะเนี่ยเห็นไหมเท่ากับว่าในเดือนกรกฎาคมนี้ตัวท่านเองมีเรื่องอะไรที่ต้องแบบ ไปฝึกวิทยายุทธให้กับตัวเองไปหาความรอบรู้ให้กับตัวเองเนี่ยให้เยอะๆเลยทีเดียวนะคะ บางท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดมีความหลักแหลมมีความสุขุมพิรภาพอยู่แล้วนะคะแต่ไพ่เขาแนะนำเสริมมาว่าให้ท่านเนี่ยไปปฏิบัติแบบนั้นนะคะก็เพื่อเป็นผลดีกับตัวท่านเอง ต่อมานะนี่ Snowflake โอ้โห Snowflake บอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดปีเถาะในเดือนกรกฎาคมนี้เตรียมเนื้อเตรียมตัวให้ดีเลยนอนหลับพักผ่อนให้ดีเลยเนื่องจากว่าตัวท่านไม่ค่อยว่างแล้วสำหรับท่านที่เรียนอยู่ก็รายงานอาจเยอะเนาะสำหรับที่ท่านทำงานอยู่ก็หน้าที่การงานอะงานมันยุ่งงานมันเยอะงานมันแยะและสำหรับแม่บ้านท่านแม่บ้านหรือท่านพ่อบ้านที่อยู่บ้านเนี่ยตอนนี้เองท่านอาจจะมีโครงการมีงานบ้านเยอะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะช่วงนี้นะ ก็ยังไงอ่ะก็ต้องขยันละค่ะนะคะแล้วก็หินบอก snowflake ก็บอกว่าแต่ทำแล้วมันดีทำแล้วมันราบรื่นดีนะคะ ไหนไพ่แนะนำว่าอะไร เห็นปะการลงมือทำในสิ่งที่เป็นผลงานของท่านในแต่ละชิ้นเนี่ยในเดือนกรกฎาคมผลงานนั้นสามารถผ่านออกไปในทิศทางที่ดีและผลงานออกมาค่อนข้างจะมีคุณภาพดีด้วยทีเดียวค่ะนะคะส่วนทั้งการงานทั้งการเรียนค่อนข้างที่จะต้องมีในเรื่องของความไม่ให้วู่วามไม่ให้ใจร้อนนะคะให้ดึงศักยภาพในตัวตนที่ตัวเองเนี่ยมีแล้วก็ให้ไปศึกษาหาความรู้เนี่ยเพิ่มเติมไปเรื่อยๆค่ะทำไมถึงต้องศึกษาเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆคะเนื่องจากว่าทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยเขาพัฒนามากมายเยอะแยะและโลกของเรานี่นะคะ เขาเดินเท่าเดิมมา365วันนะคะแล้วก็24ชั่วโมงอะไรเงี้ยเขาเดินเวลาของเขาเนี่ยอยู่เท่าเดิมนี่แหละเพียงแต่ว่า ในเรื่องของกิจกรรมต่างๆของเรามันเยอะขึ้น แล้วก็ในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ของเรามันก็มีมากขึ้นแล้วความรู้ทุกวันนี้มันไวมากเลยอะค่ะนะคะเราดังนั้นเราจะต้องคอยแบบว่าศึกษาหาความรู้เนี่ยอยู่ตลอดเวลาค่ะใช้เวลาเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะคะใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ค่ะ เอาละเบยิปซีคลายใจก็ได้ดำเนินรายการเนี่ยมาจนถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าที่น่ารักเนี่ยทุกคนทั่วโลกเลยนะคะที่เมตตาแล้วก็เข้ามารับชมคลิปดีๆเนี่ยของเบยิปซีคลายใจนะคะแล้วก็ไม่ลืมเลยที่จะเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับเบยิปซีคลายใจด้วย เบยิปซีคลายใจยังมีคลิปดีๆที่มีประโยชน์ที่มีคุณภาพอีกมากมายนะคะที่ต้องมานำเสนอเนี่ยให้กับทุกๆคนเนี่ยได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ก่อนจากกันเบขอให้ทุกๆท่านทุกๆคนทั่วโลกนะคะโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะกราบสวัสดีค่ะ